สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไม่อยากให้ไมโครเวฟที่บ้านเสียง่ายๆนะครับเดี๋ยวมาทำตามนี้กันเลยนะครับทำตามผมได้เลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีบำรุงรักษานะครับไม่ให้ไมโครเวฟที่บ้านเราเสียง่ายๆนะครับอันดับแรกนะครับที่ผมเจอมานะที่ผมเคยซ่อมมาเยอะๆคือไมโครเวฟเสียนะครับตัวแมกนีตอนไอตัวแมกนีตอนเนี่ยตัวแพงสุดเลยนะครับของไออะไหล่ไมโครเวฟนะครับ และแมกนีตอนที่เสียกันอ่ะเกิดจากนี่แผ่นตัวนี้เลยนะครับอันดับแรกคือต้องบอกก่อนว่ามันจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนี่แผ่นตัวนี้แผ่นไมก้าครับคล้ายๆที่เราเห็นนะมันจะคล้ายๆเหล็กนะครับแผ่นตัวนี้มันไหม้บางทีก็มีพวกคราบไขมันไปเกาะนะครับเกาะหนาสกปรกอ่ะพวกนี้ง่ายนะครับและคลื่นไอตัวหัวแมกนีตอน มันส่งผ่านคลื่นไม่ดีนะครับทำให้มีการทำงานหนักและเกิดความร้อนนะครับร้อนสะสมมากๆอ่ะก็ทำให้ตัวแมกนีตอนมันเสีย เนี่ยที่ผมเจอมานะ ก่อนที่แมกนีตอนจะเสียนะครับเราควรเปลี่ยนนี่เลยเพราะแผ่นเนี้ยนะมันไม่กี่ตังค์นะครับ 30-40 บาทตัวนี้ ถ้าแผ่นเล็กนะถ้าของเราเป็นแผ่นเล็กก็อยู่ประมาณ 20-30 บาทนะครับ สามารถหาซื้อได้ใน Shopee เลยนะครับ นี่ตัวนี้ของผมแผ่นใหญ่หน่อยตัวนี้ผมซื้อมาประมาณสัก30 กว่าบาท มาเปลี่ยนกันนะครับก่อนที่ไอตัวแมกนีตอนมันจะเสียนะเรารีบเปลี่ยนตัวนี้ก่อนเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันสกปรกยังไงนะครับ นี่นะครับเห็นไหมมันไหม้นะครับเป็นในพวกเวลาอุ่นอาหารนะบางทีมันมีพวกคราบไขมันกระเด็นไปเกาะนะครับเนี่ยนะเหมือนคล้ายๆจะเป็นสนิม มันก็เกาะหนาขึ้นเรื่อยๆหนาขึ้นเรื่อยๆไอ้คลื่นไมโครเวฟนะครับมันผ่านลำบากผ่านไม่ได้ไอ้ทำให้ตัวแมกนีตอนทำงานหนัก แต่ถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้ มันก็ช่วยยืดอายุการทำงานได้นะครับแทนที่จะรอให้ไมโครเวฟเสียเราควรดูทำความสะอาดบ่อยๆตัวนี้ ถ้ามันเริ่มไหม้เนี่ยอย่างเงี้ยฮะเริ่มไหม้หน่อยๆแล้วบางท่านนะครับไอ้ไมโครเวฟที่บ้านจะเห็นเลยว่ามันมีรูเป็นรอยไหม้นะครับบางทีอุ่นอาหารไปจะเห็นว่าสะเก็ดไฟฮะป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะจะได้ยินเสียงป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะอยู่ในเตาไมโครเวฟนะครับนี่คือแผ่นตัวนี้ เวลามันไหม้แรกๆอาจจะเริ่มไหม้แต่นานๆเข้าไปปุ๊บจะเห็นเลยแมกนีตอนคืออยู่ๆก็เครื่องไม่ทำงานแล้ว อย่างคลิปเก่านะครับที่ผมลงไว้นะไปดูได้นะครับแต่ผมจะลงไว้มุมนี้นะผมจะแปะไว้มุมนี้ ไปดูได้เลยวิธีซ่อมไมโครเวฟนะครับนั่นก็คือแมกนีตอนเสียเหมือนกัน ที่เจอมาคือตัวนี้แผ่นเนี้ย จะเริ่มเสียก่อน จะไหม้ก่อนแล้วก็จะลามไปอะไรอันอื่นนะครับที่เจอ ก่อนที่มันจะลามเราควรเปลี่ยนตัวนี้เลยเพราะตัวนี้ถูกสุดแมกนีตอนเป็นตัวที่แพงสุดของไมโครเวฟนะครับ มาวิธีการเปลี่ยน แต่ละไมโครเวฟไม่เหมือนกันนะแต่ของผมเนี่ยตัวนี้เป็นรุ่นชาร์ปนะครับมันจะเป็นแง่งๆนะเป็นเกี่ยวนะเป็นเนี่ยตัวนี้เห็นนะมันเกี่ยวอยู่ เราก็แกะออก หาไขควงแบนงัดขึ้น แทงแล้วงัดขึ้น โอเค แทงแล้วงัดขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆงัด เนี่ย ไปคราบไขมันหมดเลย เนี่ยไหม้หมดแล้ว เนี่ย และอาการที่เราก่อนที่มันจะเสียนะครับเราจะเห็นเลยว่าสังเกตว่าเวลาเราอุ่นอาหารตู้ไมโครเวฟของเราอ่ะเวลาจับด้านบนนะตัวเครื่องด้านบนจะรู้สึกว่ามันจะร้อนกว่าปกติทั้งที่เราก็อุ่นเวลาเท่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดให้หมดนะครับพวกคราบไขมันพวกนี้ ไอตัวหัวแมกนีตอนมันจะปล่อยคลื่นไปทางนี้นะครับตัวนี้ก็ช่วยบังให้ไอ้พวกเศษไขมันนะครับหรือเศษอาหารไม่ไปติดหัวโดยตรง แต่ถ้าตัวนี้มันสกปรกคลื่นมันส่งผ่านไม่ดีนะครับ ก็ทำให้ตัวแมกนีตอนมันร้อนเกินแล้วเราก็เอาของเรามาที่เราซื้อมานะครับเอาตัวนี้เทียบ แล้วเราก็วาดแล้วก็ตัดนะตัดให้ได้รูปนะแล้วค่อยมาใส่นะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับหัวแมกนีตอนอยู่ด้านใน นี่รูเรานะครับหัวแมกนีตอนอยู่ด้านในนี้ เราก็ทำความสะอาดรอบๆตัวนี้ ทำให้สะอาดเลยนะครับก่อนมาใส่แผ่นไมก้านี่นะครับแผ่นที่เราได้มาแล้วก็เอาแผ่นเราเทียบแล้วก็ปากกาวาดนะครับแล้วก็ลองดูเลยจะเอามุมไหนก็แล้วแต่เราเลย แล้วก็ปากกาวาดเลย วาดตามเดิม วาดเสร็จแล้วเราก็ตัดนะสีต่างกันเลยครับทั้งที่ตอนแรกถ้าเราซื้อมานะสีก็จะประมาณนี้จะออกเงินๆนะครับคล้ายๆแผ่นโลหะ แต่นี่ใช้ไปนานๆจะประมาณนี้จะเริ่มค่อยๆไหม้ไปเรื่อยๆ เราก็ควรเปลี่ยนก่อนที่ตัวแมกนีตอนจะเสียนะครับ เราก็ทำการจะใช้กรรไกรตัดก็ได้หรือคัตเตอร์ก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดนะแต่พวกกรรไกรอ่ะเดี๋ยวผมลองดูแล้วแต่ต้องบอกว่าแล้วแต่แผ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับบางทีมันใช้กรรไกรตัดอ่ะมันจะขึ้นเป็นขุย มันจะไม่คมนะครับ ตัวนี้ถ้าตัวเนี้ยมันตัดแล้วคมก็โอเคใช้กรรไกรตัดได้เลย เพราะบางยี่ห้อมันไม่คม มันใช้กรรไกรตัดแล้วมันจะขึ้นเป็นขุยๆนะครับ ไอ้ตัวนี้อาจจะหักนิดนึงนะครับมันหักมาจากร้านเขาส่งมาไม่ดีนะครับเนี่ยนะมันหักมาจากร้าน เราก็ทำการตัดตามรอยนะครับ หลังจากเปลี่ยนแผ่นไมก้าไปนะครับเราจะรู้สึกเลยว่าการทำงานของไมโครเวฟเรานะครับจะร้อนดีขึ้นร้อนเร็วขึ้นนะครับมากกว่าก่อนเปลี่ยนนะจะรู้สึกเลยการใช้เวลานะครับจะแป๊บเดียวก็ร้อนแล้วนะครับแล้วก็ร้อนมากกว่าที่ก่อนเปลี่ยนนะ พวกตามมุมแล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีดก็ได้บางทีใช้กรรไกรมันเข้าซอกซอนไม่ดีนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราตัดแผ่นไมก้าตามรูปได้แล้วนะครับ ตัดให้ได้พอดีตามรูปนะ เนี่ยพอดีกันนะครับ พอดีเป๊ะนะเราก็ใส่ไปเลยนะครับ มันจะลงล็อกอยู่แล้วถ้าเราตัดตามรูปนะ นะลงล็อกแนบสนิท พอดีเลยนะครับเราก็เอาหาพลาสติกกดก็ได้ ถ้าเราใช้เหล็กกดนะครับถ้าพลาดอาจจะแทงแผ่นขาด ค่อยๆกด เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับการเปลี่ยนแผ่นไมก้านะครับและที่สำคัญช่วยยืดอายุการทำงานของไมโครเวฟของเราได้ด้วยนะครับ เพราะถ้าเราปล่อยให้มันแผ่นไหม้เราไม่ได้ดูไม่บำรุงรักษาเลยนะปล่อยไปเรื่อยๆต่อไปมันก็จะลามไปตัวแมกนีตอนนะครับตัวสร้างคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับหรือตัวสร้างคลื่นไมโครเวฟตัวนี้ตรงนี้ที่ผมให้ดูนะครับตัวนี้หัวตัวนี้นะครับแต่ถ้าอยากเห็นเป็นตัวเป็นยังไงไปดูนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้ให้ตามที่ผมบอกนะตรงนี้นะ ว่าซ่อมไมโครเวฟนะครับเปลี่ยนแมกนีตอนเป็นยังไงนะครับพอราคาทุกอย่างส่วนมากไอตัวแมกนีตอนนี้จะแพงที่สุดในไมโครเวฟนะครับ นี่ก็แล้วเราก็ดูนะให้เรียบสนิทนะครับ ถ้าเรียบสนิทก็เป็นอันใช้ได้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ